สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เตรียมตัวสอบคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีข้อสอบนะครับมาช่วยกันวิเคราะห์นะครับ บุคคลข้อใดไม่สามารถเข้ารับราชการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้กอไก่นายบีมีสัญชาติไทย ขอไข่นางรจนามีเชื้อชาติลาว ขอควายนายบีมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ งองู นายแสงวาวเป็นบุคคลล้มละลาย ข้อนี้นะครับมาจากพรบระเบียบบริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ เป็นเรื่องของคุณสมบัติทั่วไปสำหรับผู้ที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการ ครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งก็กอไก่มีสัญชาติไทย อันนี้ระบุชัดเจนนะครับว่าต้องมีสัญชาติไทย ขอไข่รจนามีเชื้อชาติลาว อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ในพรบไม่ได้พูดถึงเชื้อชาตินะครับ พูดแค่สัญชาติไทย อันนี้ถ้าหากมีสัญชาติไทยก็เป็นไปได้ อันนี้เอาไว้ก่อน ขอควาย นายบีมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ อ่ะ อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าอันนี้คือพรบระเบียบบริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ อันนี้เขาพูดโดยรวมนะครับ ไม่ได้พูดถึงครูอย่างเดียวนะครับ ก็คือบุคลากรอื่นด้วย ต่อไปงองู นายแสงวาวเป็นบุคคลล้มละลาย อ่ะ อันนี้เป็นไม่ได้นะครับ ข้อนี้ตอบงองู เพราะว่าพรบระบุชัดเจนว่าต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายนะครับ